ต้นพร้อมเลยนั่นเลยครับ
เอาเล่มนั้นไปด้วยอันนั้นเอาเล่มนั้นเลย มันจะได้แวบๆ
ครับ เรียบร้อยครับ5 4 3 2ครับ
คุณนิรันดร์พูดถึงโครงการที่เกี่ยวกับเสื้อสีชมพูที่กำลังเป็นประเด็นเกี่ยวกับคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ขณะนี้ครับท้าความว่ามันเริ่มต้นจากอะไรยังไงครับ
อ๋ออย่างนี้ครับมันเริ่มต้นจากหนึ่ง คุณบิณฑ์เขาใส่เสื้อสีชมพู ปักตาสัญลักษณ์84พรรษา เพื่อไปเฝ้ารับเสด็จพระเจ้าอยู่หัว ผมก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องดีเพราะว่าคุณบิณฑ์บอกว่าการรับเสด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่จำเป็นต้องใส่สีเหลืองเพราะวันนี้เราไม่อยากให้มีสีเหลืองสีเขียวสีแดง สีอะไรก็ได้ยกเว้นสีดำคุณบิณฑ์ก็เลยตัดสินใจใช้เสื้อสีชมพู ผมก็น่าจะเกิดประโยชน์กับโครงการที่ศิริราชเขาเชิญชวนประชาชน บริจาคเงินสมทบทุน อาคารนวมินทรบพิตร84 พรรษา โดยตัววิ่งเนี่ยออกที่ช่องของสถานีโทรทัศน์ซึ่งผมจำช่องไม่ได้ นะครับผมประกอบกับทาง ศิริราชโดยคณะแพทย์ศิริราชพยาบาลก็ออกข่าวประชาสัมพันธ์ เรื่องชี้แจงการบริจาคเงินสมทบทุนอาคารนวมินทรบพิตร84 พรรษา โดยเชิญชวนให้ประชาชนที่มีจิตอันเป็นกุศลร่วมบริจาคเงินให้ศิริราชมูลนิธิ คนละ100 บาท แล้วใครก็ตามที่บริจาคเงินโดยโอนเงินเข้าบัญชีของศิริราชมูลนิธิก็ให้ส่งสลิปโอนเงินพร้อมชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและที่อยู่เพื่อศิริราชมูลนิธิจะได้ส่งเสื้อ ให้ส่งเสื้อสีชมพูให้เป็นการสมนาคุณผู้ใดบริจาค100ศิริราชก็จะมอบเสื้อสีชมพูปักตาสัญลักษณ์84 ภาษาให้1ตัวทั้งนี้บัญชีอะไรก็ปรากฏในเอกสารเรียบร้อยเป็นบัญชีของศิริราชมูลนิธิเรื่องมันก็มีอยู่เท่านี้ เสร็จแล้วผมก็เอ๊ะทำยังไงเพราะผมรู้ว่ามีเสื้อที่ผู้มีจิตอันเป็นกุศลเนี่ยเขาก็อยากทำบุญเขาก็ได้นำเสื้อไปมอบให้ศิริราชก็อยู่ประมาณ 300,000 ตัว ศิริราชก็เลยไปคิด โครงการนี้ขึ้นมา ผมก็ ตัดสินใจว่าเอ๊ะพี่บิณฑ์เขาใส่เสื้อสีชมพูตัวนี้รับเสด็จ 2-3 ครั้งน่าจะเกิดประโยชน์เพราะพี่บิณฑ์เขาก็เป็นคนของสังคมเป็นคนที่ทำงานกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมมายาวนานนะครับล่าสุดก็คือไปบริจาคเงินให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งมีการแจกเงินสดๆรายละ 5,000 5,000 ซึ่งตอนนั้นผมก็รู้ว่าโอ้โหก็มีแฟนคลับของพี่บิณฑ์เยอะ ได้บริจาคให้พี่บิณฑ์ถึง400กว่าล้านผมก็โอเคก็เลยพยายามติดต่อแต่ว่าผมก็ไม่สามารถติดต่อกับพี่บิณฑ์ได้เพราะผมไม่รู้จักพี่บิณฑ์เป็นการส่วนตัวพี่บิณฑ์ก็ไม่รู้จักผมเป็นการส่วนตัวผมก็เลยโทรไปที่มูลนิธิ ร่วมกตัญญู มูลนิธิ ก็เลยบอกว่า เอาเบอร์คุณนุกูลไปก็แล้วกันซึ่งเป็นเลขาของคุณบิณฑ์ผมก็ได้เบอร์จากพี่นุกูลผมก็โทรไปหาพี่นุกูลว่าผมอยาก คุยกับพี่บิณฑ์เพราะว่ามันมีเรื่องที่พี่บิณฑ์ได้นะช่วยเป็นสะพานบุญทำประโยชน์ให้กับโรงพยาบาลศิริราชตามเอกสารข่าวประชาสัมพันธ์ และตัววิ่งที่วิ่งในจอทีวีก็เลยได้นัดพี่บิณฑ์ไปเจอกันที่โรงแรมเอเชีย ผมจำวันไม่ได้เวลาเที่ยง เสร็จแล้วก็คุยกับพี่บิณฑ์ว่าพี่บิณฑ์เนี่ยมันมีไอ้โครงการของศิริราชเขาอยู่อย่างเงี้ยเนาะที่น่าจะช่วย ทำเป็นเหมือนไอดอลเป็นต้นแบบให้คนได้สวมเสื้อสีชมพู จะในวาระอะไรก็ได้นะแต่ว่าปัญหาของเสื้อเนี่ยก็คือว่าศิริราชเนี่ยเขามีกติกาหรือว่ามีคำเชิญชวนว่าต้องบริจาค100ก็จะได้เสื้อสมนาคุณ1ตัว แล้วทางศิริราชก็จะออกใบเสร็จรับเงินให้ใบเสร็จรับเงินนี้ก็สามารถไปหักภาษีณที่จ่ายด้วย ซึ่งมันก็ไม่มีใครเสียประโยชน์แล้วผมก็เห็นว่าผม พอรู้เรื่องนี้อยู่บ้างก็อยากเข้ามาช่วยเป็นสะพานบุญเพื่อเชื่อมต่อ กับพี่บิณฑ์ อันนี้ก็จบตรงนั้นและพี่บิณฑ์ก็เลยบอกว่า มันมีน้องคนหนึ่ง ที่ผมรู้จักมันเคยบอกว่ามันจะให้เงินผม20ล้านเพื่อให้ผมเอาไปทำประโยชน์ให้สังคม จะไปทำอะไรก็ได้ ก็เรื่องมันก็จบแค่นั้นนะครับก็พอดีแล้วก็ไม่ได้ทานข้าวพร้อมกันเพราะพี่บิณฑ์ไปก่อนก็เลยไปทานติ่มซำผมก็เลยไม่ได้เลี้ยงรับรองพี่บิณฑ์ ก็จบพี่บิณฑ์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะโทรหาน้องคนหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวจะนัดกัน ผมก็จบวันนั้นที่โรงแรมเอเชียจากนั้นมาก็ทราบว่าพี่บิณฑ์เนี่ยได้โทรหาเสี่ยโป้ผมก็ไม่รู้ว่าเสี่ยโป้คือใครแล้วพี่บิณฑ์ก็บอกว่านัดผมให้เอารายละเอียดเรื่องเสื้อสีชมพูเนี่ยไปด้วยเพราะเผื่อเสี่ยโป้เขาจะร่วมในกิจกรรมนี้ ก็นัดไปพบที่ ซีคอนสแควร์บางแค วันที่พระเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จเปิดสถานีรถไฟฟ้าที่หลักสอง ก็นัดกันตอนบ่าย 2 โมงที่ร้านกาแฟอเมซอน เมื่อได้พบเสี่ยโป้ ก็คุยกันไม่เกิน5 นาที เสี่ยโป้ก็บอกไม่มีปัญหาแต่ว่า ขอบริจาคร่วมโครงการนี้กับพี่บิณฑ์น่ะ10 ล้าน ก่อนนะ ผมก็บอกก็โอเคแล้วในการบริจาคเนี่ยจะบริจาคให้ศิริราชมูลนิธิเนี่ยในนามใคร จะในนามเสี่ยโป้ หรือในนามใคร เสี่ยโป้ก็บอกว่าถ้าในนามผมเนี่ยมันคงจะดูไม่ดี ก็เลยบอกไม่เป็นไรถ้างั้นเสี่ยโป้ก็บริจาคในนามคุณพ่อของเสี่ยโป้ หรือคุณแม่ของเสี่ยโป้เสี่ยโป้บอกว่าจะบริจาคโอนเงินเข้า ศิริราชมูลนิธิครั้งละ 200,000 เพราะว่าไม่สามารถโอนเข้าทีเดียว10 ล้านได้จะมีปัญหาขอโทษครับโอนทีละ2 ล้านนะครับ5 ครั้งก็คือ10 ล้านและในการโอนแต่ละครั้งเนี่ยเสี่ยโป้ก็ต้องแจ้งให้เราทราบหรือไม่เราก็จะสอบถามกับศิริราชมูลนิธิเพราะตามข้อตกลงแต่พอถึงวันจริง
บัญชีที่แจ้งกับเสี่ยโป้ให้โอนครั้งแรก เป็นบัญชีใครครับ
เป็นบัญชีของศิริราชมูลนิธิตามเอกสารที่ผมอยากให้ดูเพราะเอกสารฉบับนี้ผมได้ส่งให้เสี่ยโป้เพื่อเสี่ยโป้จะไปดำเนินการตามรายละเอียดเลข
คุณนิรันดร์ยืนยันว่าบัญชีที่ให้คุณให้เสี่ยโป้โอนครั้งละ2 ล้านนี่เป็นบัญชีของมูลนิธิ
แน่นอนเพราะให้เสี่ยโป้โอนตามเอกสารฉบับนี้
กรณีที่มีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าเป็นการโอนเข้าบัญชีผ่านของพี่บินอะไร
ไม่มีที่คุยกันวันนั้นไม่มี แต่ว่าสุดท้าย เสี่ยโป้ก็อาศัยใบบุญคุณบินไปขอเฝ้ารับเสด็จด้วย เรื่องก็จบลงแค่นั้นพอต่อมา ผมก็พยายามจะติดตามว่าเสี่ยโป้ได้โอนเงินเข้าศิริราชบ้างหรือยัง เพราะว่าถ้าโอนปุ๊บเนี่ยก็จะโอนไป2 ล้านก็จะได้รับเสื้อจากมูลนิธิ 200,000 ตัวถูกไหมครับตัวละ100ก็จะได้เอาเสื้อเนี่ยให้พี่บินไปแจกประชาชนเพื่อจะได้สวมใส่สำหรับการเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีรวมทั้ง รัชทายาทในวันที่5 ธันวาคมซึ่งเป็นวันชาติและวันพ่อแห่งชาติที่ วัดพระแก้วและที่ท้องสนามหลวงเพราะรัฐบาลได้จัดกิจกรรมวันพ่อขึ้นที่ท้องสนามหลวง
กรณีตัวเลขของจำนวนเสื้อ
ครับ
เห็นบอกว่าไม่ตรงกันกับ ข้อมูลที่เขาไปตรวจสอบกับทางมูลนิธิตรงนี้คุณนิรันดร์ชี้แจงครับ
อ๋ออย่างนี้คือคุณสันทนะเนี่ย ไปให้สัมภาษณ์ ไลฟ์สดอะไรเนี่ยนะครับออกไปเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงอันนี้ผมก็ให้ดูนะครับ ตัวเลขมันผิดไปว่าบริจาค2 ล้านจะได้เสื้อ 2,000 ตัวลองดูโค้ดใกล้ๆนะครับซึ่งมันไม่จริง นะครับมันทำให้คนที่รับฟังข่าวเนี่ย ก็จะงงไปกับเสื้อทำไมมันแพง นะฮะ บริจาค2 ล้านเสี่ยโป้บริจาค2 ล้านถ้านั่นคุณบินจะได้เสื้อหรือคุณเสี่ยโป้จะได้เสื้อ 2,000 ตัวซึ่งมันไม่จริงตัวเลขมันหายศูนย์มันหายไปตัวหนึ่งมันต้องได้ 200,000 ตัวและไม่ใช่หมื่นด้วยนะครับแต่เนี่ยบอกว่า 2,000 ตัว อันนี้ก็เป็น ข้อมูลที่เป็นเท็จนะครับซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าคุณสันทนะไปเอาตัวเลขไปถามคนโน้นคนนี้มาว่ายังไง
ก่อนหน้านี้คุณสันทนะอ้างว่ามีการต่อสายตรงหาคุณนิรันดร์พูดคุยกันเพื่อเอาข้อมูลเบื้องต้นนู่นนี่นะตรงนี้จริงเท็จแค่ไหนครับ
ก็เป็นการกล่าวเท็จทั้งหมด
มีการพูดคุยผ่านโทรศัพท์ไหมครับ
ไม่เคยพูดเพราะผมไม่เคยรู้จักคุณสันทนะ แล้วผมก็ไม่เคยรู้จักเสี่ยโป้ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นก็เพราะเหตุว่าเสี่ยโป้ไม่ได้ดำเนินการตามที่ รับปากกับคุณบินต่อหน้าผม แต่เสี่ยโป้ไปอ้างว่าที่ไม่สามารถโอนเงินได้เพราะว่า ซ้อ บอกว่าสันทนะ ไม่ต้องโอนให้ กับศิริราชมูลนิธิ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเสี่ยโป้จึงต้อง ไปผ่านซ้อทำไมเสี่ยซ้อต้องไปคุยกับสันทนะ สันทนะทำไมต้องโทรกลับมาหาเสี่ยโป้เพื่อมาขอเบอร์พี่บินเพราะสันทนะบอกว่าอยากจะคุยกับพี่บินเป็นการส่วนตัว เสี่ยโป้เขาก็บอกว่าเขาก็เลยให้เบอร์ของพี่บินไป แล้วสันทนะก็พยายามโทรติดต่อกับพี่บินก็เข้าใจว่าได้คุยกันตามที่เสี่ยโป้เขาพูดถึงเพราะผมไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรผมไม่ได้รู้อะไรเลยในตรงนี้
กรณีที่มีการแอบอ้างเบื้องสูงเช่นการจะได้รับเครื่องราชนู่นนี่นั่น คุณนิรันดร์ชี้แจงเรื่องนี้ยังไงครับ
อ๋อผมก็บอกเสี่ยโป้ไปว่าเสี่ยโป้ นอกจากการบริจาคเงินให้ศิริราชแล้วสามารถเอามาหักภาษีได้โดยระเบียบของทางราชการ ก็สามารถ นำเอกสารการบริจาคเงินที่รับรองโดยหน่วยงาน ไปประกอบการขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ได้ โดยนะ ถ้าบริจาคไม่เกิน30ล้านก็จะได้เหรียญตราตามชั้นที่กำหนด แต่ถ้าบริจาคเกิน30ล้านคือ30ล้าน1บาท ก็จะได้รับสายสะพาย นะครับชั้นดิเรกคุณาภรณ์ครับซึ่งเป็นสายสะพายสำหรับคนที่ทำคุณประโยชน์หรือทำกิจการเพื่อสาธารณกุศลเช่นทำบุญสร้างวัดสร้างโรงพยาบาลอะไรต่ออะไรแต่ทุกอย่างจะต้องถูกตรวจสอบ แล้วคนที่จะได้รับแม้จะบริจาคเกิน30ล้านก็ตามก็ต้องดูประวัติว่าเขาสมควรที่จะได้รับไหมเพราะเขามีหน่วยงานกลั่นกรองเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนแต่เสี่ยโป้เขาบอกไว้แล้ววันนั้นน่ะเขาไม่ได้สนใจหรอกเรื่องนี้เพราะอย่างไรเสียผมก็คงขอไม่ได้ถึงจะบริจาคมากกว่า20ล้าน10มากกว่า10ล้าน20ล้านหรือ30ล้านก็ผมก็คงไม่ได้ก็ถูกต้อง เสี่ยโป้ยังไงก็คงไม่ได้หรอก นะครับก็แนะนำว่าให้บริจาคในนามคุณพ่อหรือคุณแม่ นะ10 ล้านให้แบ่งคนละครึ่งคนละ5 ล้าน5 ล้านแล้วเดี๋ยวจะช่วยทำเอกสารตามระเบียบของทางราชการให้ เกี่ยวกับเรื่องการขอพระราชทานเครื่องราชซึ่งเขามีข้อกำหนดมีเกณฑ์มีกติกาอยู่ก็แค่นั้นเอง นะครับ
กรณีเสื้อสีชมพู
ครับ
บาง ท่านอาจจะมองว่า ตัวคุณนิรันดร์เองแม้กระทั่งพี่บิณฑ์เองมีส่วนได้ส่วนเสียหรือมีผลประโยชน์แอบแฝงใดๆหรือไม่อย่างไร
ส่วนได้นั้นไม่มี แต่ได้มีก็อย่างเดียวความอิ่มเอมใจที่ได้ช่วยให้ ศิริราชมูลนิธิมีเงินเข้าไปเพื่อซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลศิริราชในการก่อสร้างอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา ตามเอกสารของโรงพยาบาลศิริราชเล่มนี้นะครับ ส่วนที่เสีย ก็หนึ่ง อาจจะเป็นจำเลยสังคมเพราะคนที่พูดนั้นเอาความเท็จ เอาความไม่จริงความที่ไม่ชัดเจนไปพูดให้สัมภาษณ์ออกอากาศไลฟ์สดทางทีวีก็ดีทางอะไรก็ดีซึ่ง ผมไม่เข้าใจว่าคนที่ไม่ดี ทำไมอยากจะสร้างกระแส ว่าเป็นคนดีซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ตามคำสอนของพระพุทธศาสนาคนทำดีก็ต้องได้ดีคนทำไม่ดีก็ต้องได้รับผลกรรมที่กระทำไว้ผมเองก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นส่วนได้ส่วนเสียเพราะมันไม่ใช่เรื่องที่จะบริจาคเงินแล้วมาหักค่าหัวคิวหรือมาขอคอมมิชชั่นจากศิริราชมูลนิธิไม่เคยนะครับไม่มี
คุณนิรันดร์จะยืนยันว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ว่าจะ100 บาทหรือเท่าไหร่ก็ตาม เป็นการโอนผ่านบัญชีของมูลนิธิศิริราช
ถูกต้องชัดเจนครับยืนยันว่าชัดเจน แล้วผมก็ไม่ได้ไปโทรหาโรงพยาบาลศิริราชเพราะผมเห็นตามประชาสัมพันธ์กับเอกสารประกอบกับผมก็รู้เรื่องนี้มาแต่ต้นว่ามันจะเป็นประโยชน์กับศิริราชในการที่จะนำเสื้อ สีชมพูอันนี้มาให้กับผู้บริจาคเงิน100 บาทเพราะเสื้อสีชมพูตัวนี้เขาทำถูกต้องตามระเบียบโดยได้รับอนุญาตจากสำนักนายกเมื่อปี 54 ทำเสื้อสีชมพูปักตาสัญลักษณ์ 84 พรรษาพระเจ้าอยู่หัว ก็เรื่องก็เท่านั้นเอง และวันนี้ใครมาทำเสื้อสีชมพูอันนี้ขึ้นมาก็ไม่ได้ ผิดกฎหมายมีความผิด ตามกฎหมายนะเพราะว่ามันไม่ใช่วาระที่คุณจะทำแล้วถ้าจะทำคุณต้องขออนุญาตสำนักนายก แต่เผอิญผมดูแล้วทุกอย่างเนี่ยมันถูกต้องตามระเบียบตามอะไรหมดเพราะผมก็รับราชการมาถึงเกษียณอายุราชการโดยไม่มีมลทินไม่มีข้อด่างพร้อย นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่มีส่วนได้อะไรนอกจากว่าถ้าทำโครงการนี้สำเร็จก็ได้บุญ ซึ่ง เชื่อว่ามันก็จะทำให้ วงตระกูลของผมก็ดีหรือวงตระกูลของพี่บินที่เขาทำอยู่ก็ดีก็น่าจะเป็นกุศลในชาตินี้และในชาติหน้า นะครับ
หลังจากที่เกิดเรื่องกระแสข่าว ออกมา ความรู้สึกของคุณนิรันดร์กับสิ่งที่เราคิดว่าเราตั้งใจที่จะทำแล้วมันเกิดผลกระทบออกมา ตรงนี้อยากบอกอะไรกับสังคม
ผมก็ต้องบอกว่าผมเองไม่ได้ตกใจ ไม่ได้รู้สึกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะผม เคย อ่านพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ว่าท่านเคยตรัสเรื่องนี้ว่า มีพระราชดำรัสว่า ในสังคมย่อมมีทั้งคนดีและคนไม่ดี จงช่วยกันส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองแต่คนไม่ดีพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านไม่ได้บอกว่าเอาไปทำอะไรประกอบกับพระราชดำรัส ที่ผมจำใส่ เกล้ากระหม่อมไว้ก็คือว่า ความดีเป็นสิ่งที่ทำยาก คนดีเท่านั้นที่จะทำความดีได้ ความชั่วเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายทั้งคนดีและคนชั่ว ย่อมทำได้เสมอกัน ผมก็คิดว่าในสังคมวันนี้เราต้องส่งเสริมให้คนดีมีที่ยืนอยู่ในสังคม แต่คนที่จอมปลอมนั้นสังคมต้องกระชากหน้ากาก เขาออกมา แต่ว่าพอดีวันนี้กระแสโซเชียลก็ดีกระแสสังคมก็ดีมันพาไปอีกทางหนึ่ง มันไม่ไปทางตรงมันไปทางอ้อมเพราะนั้นผมไม่ได้รู้สึกว่ากังวลหรืออะไรต่ออะไรแต่ว่าก็มีคนหลายคน ก็พยายามโทรมาหาคนที่รักคนที่เคารพเพราะเขารู้ว่าผมนั้นชอบทำอะไรที่เป็นประโยชน์ แบบใหญ่ๆเบิ่มๆซึ่งผมก็ภูมิใจในชีวิตของผม ราชการ 41 ปีก่อนเกษียณเมื่อปี 62 ผมได้ทำคุณประโยชน์ให้กับ หน่วยงานที่ผมอยู่คือกระทรวงศึกษาธิการ แล้วผมก็ได้มีอะไรที่เป็นผลประโยชน์ในโครงการในกิจกรรมทุกทำที่ทำให้ จนวันนี้ผมก็สบายใจแต่ผมก็ห่วงพี่บิน ว่ากำลังจะถูกหมาบ้า ไล่ฟัดไล่กัด ก็ถ้าพี่บินจะหยุดให้หมาบ้าไล่ฟัดไล่กัดพี่บินก็คงจะต้องเอาอาหารหมา ให้หมากินบ้างมั้งหมาจึงจะหยุดนะหรือก็ต้องพาหมอ มาฉีดยาให้หมา ถูกไหมครับผมคิดอย่างนั้นไม่ได้รู้สึกว่า
สุดท้ายในเมื่ออาจารย์ตั้งใจที่จะ
ครับ ครับ
บอกบุญ
ครับ
วันนี้ก็เรียนเชิญบอกบุญผ่าน เพจได้เลยนะครับบอกบุญผ่านเพจนกกระจอกได้เลยว่า
ครับ
สำหรับพี่น้องประชาชนที่อยากจะทำบุญกับโรงพยาบาลศิริราช
ครับ ครับ
เพียง100 บาทท่านก็จะได้เสื้อสีชมพูนะครับ
แน่นอนครับ
ก็ฝากอาจารย์ ประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับโดยโอนเข้าบัญชีของมูลที่ศิริราชยังไงอะไรก็เรียนเชิญครับ
ครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากผมก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านนะครับได้ร่วมบริจาคทรัพย์100 บาทนะตามกำลังศรัทธา ท่านจะไปบริจาคที่โรงพยาบาลศิริราชเองก็ได้เพราะเขามีเจ้าหน้าที่รับบริจาคและก็พร้อมที่จะมอบเสื้อให้ทันทีแต่ถ้าท่านไม่สะดวกจะไปโรงพยาบาลศิริราชท่านก็โอนเงินเข้าบัญชีศิริราชมูลนิธิธนาคารกรุงเทพเลขที่ 190-0-70111-9 พร้อมกรุณา โอนเงิน และชื่อนามสกุลที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์วันเดือนปีเกิด ไปที่อีเมล ของศิริราชได้ นะครับทางศิริราชเมื่อได้รับเงินจากท่านก็จะออกใบเสร็จแล้วท่านก็จะได้รับเสื้อสีชมพูปักตราสัญลักษณ์84 พรรษาซึ่งก็มีจำนวนจำกัดเพราะไม่สามารถที่จะผลิตขึ้นมาใหม่ได้นะครับเสื้อนี้ท่านจะใส่ในวาระไหนใดก็ได้หรือจะเก็บเป็นที่ระลึกเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาบรมนาถบพิตร ภูมิพลอดุลยเดชอันนี้ผมอาจจะพูดผิดพูดใหม่ก็ได้นะก็เล่าให้ฟังนะก็เรียนเชิญเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงและเพื่อเป็นการช่วยให้อาคารนวมินทรบพิตร84 พรรษาสำเร็จลุล่วงแล้วมีเครื่องมือแพทย์เพื่อจะใช้รักษาพี่น้องประชาชนทั่วประเทศผมก็จะเรียนเชิญครับ ด้วยความเต็มใจถ้าท่านเห็นว่าท่านอยากจะร่วมบุญเพียง100 บาทก็ย่อมเกิดประโยชน์กับชีวิตของท่านนะครับก็บริจาคได้2ทาง1ไปบริจาคที่ศิริราชโดยตรง2บริจาคผ่านศิริราชมูลนิธิอันนี้นะครับถ้าสงสัยท่านโทรไปที่เบอร์นี้นะครับเบอร์ของศิริราชมูลนิธิคือ
ครับ
02 419
ครับ
7658 ถึง 60 อันนี้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่ผมโชว์ให้ดู
นี่นะครับเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกถ้าสนใจจะ
ครับผม
บริจาคนะครับก็
ครับ
แคป นี่นะครับอันนี้เป็นโครงการของเสื้อนะครับ
ครับ
ให้รบกวนคุณนิรันดร์บอก เลขบัญชีให้ผมอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีแฟนเพจบอกว่าอยากให้ทวน
นี่นะครับเลขบัญชีนี่นะครับ
เลขบัญชีของศิริราชอีกครั้งหนึ่ง
บัญชีธนาคาร ชื่อบัญชีนะครับศิริราชมูลนิธินะครับ
ศิริราชมูลนิธิ
ธนาคารกรุงเทพนะครับ
ธนาคารกรุงเทพ
เลขบัญชี190นะครับ070
190 070
111
111
แล้วก็9นะครับ
9นะครับเดี๋ยวผมปักหมุดให้เดี๋ยวผมจะ
อันนี้ตามเลขบัญชีท่านใดที่ อยากจะทำบุญก็เรียนเชิญนะครับเพราะว่า100 บาทของท่านนะครับก็จะได้รับเสื้อเป็นเสื้อที่ระลึกแล้วก็เป็นเสื้อที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับไม่มีใครสามารถที่จะไป ทำปลอมคือทำปลอมขึ้นมาก็เป็นการทำผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าเป็นเสื้อที่มีการขอ
อนุญาต
อนุญาต
ตามระเบียบ
ตามระเบียบถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็หลังจากที่ท่าน ร่วมกันบริจาคแล้วนะครับก็ส่ง รายละเอียดรวมถึงสลิปนะครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรของท่านไปตามอีเมลของศิริราชนะครับศิริราชจะได้ส่งเสื้อนะครับมาให้กับ
อีเมลก็มี
นะครับมาให้กับทาง
ครับนี่ก็เป็นการ
ผู้ที่บริจาค
ผู้ที่บริจาคนะครับหรือ
เปิดใจนะครับคุณนิรันดร์
100 บาทคือ1ตัว
ถ้าไม่สบายใจเอ้ย
นะครับคุณนิรันดร์ซึ่งเป็นต้นเรื่องนะครับต้นเรื่องที่นำเสื้อสีชมพูมาหาพี่บิณฑ์นะครับให้หา
เราไลฟ์สดอยู่ขนาดนี้มัน เป็นการเตรียมมาหรือไม่นู่นนี่นั่น นะครับยืนยันตามเอกสารพร้อมเบอร์โทรของ
คนที่มาร่วมกันทำบุญกับโครงการของมูลนิธิศิริราชนะครับนี่ก็เป็นการ
มูลนิธิศิริราชผมย้ำนะครับว่าเป็นเบอร์โทรของมูลนิธิศิริราชนะครับไม่ใช่ท่านไปค้นหาเบอร์โทรของโรงพยาบาลศิริราชแล้วโทรไปที่โรงพยาบาล
เปิดใจแบบชัดเจนนะครับ อยากให้ทุกท่าน มีสตินะครับอยากให้ทุกคนมีสตินะครับในการ เสพข่าว
อันนั้นก็อาจจะไม่ได้รู้ข้อมูล
ต่างๆนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับผมอยากให้ทุกท่านแชร์ด้วยนะครับ
แต่เบอร์นี้ นะครับเป็นเบอร์ของมูลนิธิศิริราชเพราะฉะนั้นถ้าท่านสงสัยโทร
อันนี้คงจะเป็น นะครับความคืบหน้าล่าสุดแบบชัดเจนนะครับว่า
ตามนี้ได้เลยนะครับ 02 419 นะครับ 7658ถึง
เพราะคุณนิรันดร์นี่คือต้นเรื่องที่ นำโครงการเสื้อสีชมพูของศิริราชมาหาพี่บิณฑ์ช่วยให้คนร่วมกันทำบุญนะครับ
60 นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าบาง
นี่เป็นการเปิดใจ
ท่านอาจจะมองว่าเอาทำไม
ครั้งแรกนะครับ
อาจารย์นิรันดร์ไม่ไปนั่งแถลงข่าวในช่วงเวลาที่ผ่านมาซึ่งอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่ว่า เขา
อันนี้ก็จะเป็น
เรียกอะไรครับอาจารย์ คือไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อจิตใจอาจารย์มากมายแล้วก็
ไม่มีเลย
ครับเพราะว่าเป็นความตั้งใจจริงๆข
นะครับเลขบัญชีจะเป็นดังนี้นะครับ อยากให้ทุกคนปักหมุดให้ผมหน่อยนะครับ
องตัวอาจารย์ ซึ่งวันนั้นเองเนี่ยวันที่คุยกับพี่บิน
ธนาคารกรุงเทพ
ผมเองในฐานะ แอดมินเพจเราก็มีโอกาสที่อยู่ในวงนั้นด้วยเหมือนกันแล้วเราก็ทราบข้อมูลนี้มาโดยตลอดเพียงแต่ว่า
190 070 1119 นะครับ เลข บัญชีธนาคารกรุงเทพ 190 070 1119 นะครับ
ที่ไม่ได้ออกมาเนี่ยเราก็อยากจะดูฝั่งตรงข้ามเหมือนกันว่า
อันนี้เป็นของ
จะออกมารูปแบบไหนบ้างอย่างไรสุดท้ายก็ต้องนัดอาจารย์ให้ออกมาพูดความจริงในฐานะของ
เลขบัญชีตรงของศิริราชที่คุณนิรันดร์ นำมา หาพี่บิณฑ์นะครับ แล้วก็
ต้องขออนุญาตใช้คำว่า
ชัดเจนนะครับนี่เป็นการเปิดใจ สดๆ
คนต้นเรื่องที่เอาเสื้อชมพูมา ให้พี่บินช่วยหา ทุนเพื่อจะร่วมกันทำบุญเป็นสะพานบุญให้กับโรงพยาบาลศิริราชนะครับสุดท้ายก็ได้รับความกระจ่างแล้วก็เชื่อว่าสังคมจะใช้วิจารณญาณ แล้วก็ฟังเหตุและผลตัดสินกันเอาเองว่าใคร จะทำอย่างไรเช่นไร
ครับผมต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ถ้าท่านได้ติดตามข่าวนี้แล้วได้ร่วมบริจาคเงินท่านก็ย่อมได้บุญตามที่ท่านตั้งใจขอบพระคุณครับพี่น้องทุกคนครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณอาจารย์นิรันด
ขอบคุณคุณนิรันดร์ด้วยนะครับขอบคุณ
ครับผม
ร์นะครับ
อาจารย์นิรัน
ครับผม
สวัสดีนะครับ
ดร์ด้วยครับ
ครับผม
ครับนี่ก็เป็นการเปิดใจครั้งแรกนะครับของ
ให้โอวาท
อาจารย์นิรันดร์อยากให้ทุกท่านแชร์ให้ผมหน่อยนะครับอยากให้ทุกคนแชร์ให้ผมเลยนะครับไลฟ์นี้นะครับเพื่อเป็นข้อมูลล่าสุดนะครับการเปิดใจครั้งแรกนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมจะส่งคลิปนะครับคลิปภาพและเสียงของอาจารย์นิรันดร์นะครับให้กับทางผู้สื่อข่าว
อาจารย์ผมขอ
ได้ช่วยกันนะครับ ให้ข้อมูลตรงนะครับให้สังคมจะได้คุณนิรันดรคุณนิรันดรนะครับ
เรื่องเอาน้ำไม่รู้
อาจารย์นิรันดรนามสกุลอะไรนะครับ
ไม่รู้
อาจารย์นิรันดรสุขปรีดีนะครับโอเคครับขอบพระคุณนะครับเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตนำคลิปภาพส่งให้กับสื่อมวลชน ทุกแขนงนะครับเพื่อจะได้ประชาสัมพันธ์ข้อมูลล่าสุดของการเปิดใจในวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ
คนเรา
สวัสดีครับ
เป็นคนจริงมันก็ต้องจริง
ขอบพระคุณจากหัวใจครับ